สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจในการทำการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนเกษตรวันหยุดของเราก็ จะมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรในเรื่องของการให้ปุ๋ยฝรั่งในช่วงแรกของการปลูกนะครับ ซึ่งในช่วงแรกของการปลูกเนี่ยจะมี หลากหลายวิธีนะครับเป็นระยะเริ่มแรกนะครับ ซึ่ง ในการปลูกเนี่ย ที่ผมเรียกว่าระยะแรกก็คือเป็นระยะ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ เราเริ่มที่จะให้ปุ๋ยแก่ฝรั่งที่เราปลูกนะครับ เพราะว่าในช่วงระยะแรกเนี่ย ฝรั่งที่เราปลูกเนี่ย เราจะให้ปุ๋ยไม่ได้นะครับในช่วงลงปลูกช่วงแรกๆเนี่ยเพราะว่า รากของเขาเนี่ยยังไม่เดิน ถ้าเราให้ปุ๋ยไปเนี่ยจะทำให้ต้นของเขาเนี่ยได้รับธาตุอาหารมากเกินไปทำให้ต้นเนี่ยอาจจะตายได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องว่าหลังจากที่เราปลูกฝรั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเราจะให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารในช่วงแรกเนี่ยเราจะให้แบบไหนหรือแล้วจะให้อะไรได้บ้างนะครับ ข้อแรกที่เราควรรู้เลยนะครับ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วเนี่ยปลูกได้ประมาณสัก 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนเนี่ยบางท่านก็เดือนครึ่งบางท่านก็ 2 เดือน ก็เริ่มที่จะให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารแก่ฝรั่งแล้วเนี่ยครับสำหรับผมนี่ต้นที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นฝรั่งที่ผมปลูกได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับผมถึงจะเริ่มให้ธาตุอาหารท่านก็สังเกตได้ว่าเนี่ยนะครับเป็นใบที่เขาเริ่มแตกยอดแตกอะไรแล้วเนี่ยนะครับแบบนี้ก็แปลว่ารากเขาเริ่มเดิน และได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ พอรากเดินเนี่ยต้นไม้พวกนี้ครับ ไม่ว่าฝรั่งหรือต้นไม้อะไรก็ตามครับเขาก็จะเริ่มที่จะต้องการ ธาตุอาหารเพิ่มมากขึ้นเพื่อในการสร้างใบแล้วก็สร้างลำต้นของเขา ซึ่งถ้าท่านสังเกตว่า ต้นไม้ต้นไหนหรือต้นฝรั่งต้นไหนที่ท่านปลูกเนี่ยสามารถที่จะให้ปุ๋ยได้เนี่ยก็นับระยะเวลาเอาได้เลยนะครับ ประมาณถ้าจะให้ มั่นใจก็คือประมาณสักเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนี่ก็เริ่มใส่นะครับ เพราะว่าเขาจะเริ่ม แตกยอดแตกใบในระยะที่รากของเขานี่ต้องการธาตุอาหารเพื่อสร้างลำต้นแล้วก็สร้างใบสร้างยอดของเขาครับ หลังจากที่เรา ทราบแล้วว่าในระยะ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนี้เป็นระยะที่ หลังจากที่การปลูกฝรั่งมาแล้วเนี่ยเราต้องให้ปุ๋ยแล้วก็จะเป็นปุ๋ยเคมีหรือว่า ปุ๋ยอินทรีย์ก็ได้นะครับ แต่ในช่วงแรกนะครับในระยะ ที่เราจะให้ปุ๋ยเนี่ย ถ้าท่านใดมีปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลงในช่วงแรกก่อนนะครับ หรือปุ๋ยมูลสัตว์นะครับพวกนี้ครับจะเป็นการดีเนื่องจากว่าในปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยจะมีธาตุอาหารในหลาย ๆ อย่าง ซึ่งพวก NPK เนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับ แต่ว่าเป็นธาตุอาหารที่เหมาะกับ ฝรั่งในช่วงแรกที่รากของเขาเนี่ยกำลังเดิน แล้วก็เป็นรากที่ยังไม่แก่มากครับ ช่วงนี้ พวกปุ๋ยอินทรีย์ยกเว้นปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็พวก ปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ยอาจจะมีธาตุอาหารที่ไม่เยอะแล้วก็เป็นธาตุอาหารอ่อนๆที่ทำให้พืชโดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยที่รากของเขาออกมาใหม่เนี่ย รากของเขาเนี่ยต้องการในระดับที่ยังไม่เข้มข้นมากพอนะครับก็ทำให้รากของฝรั่งเนี่ยเมื่อได้รับพวกปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยมูลสัตว์เนี่ย ก็จะได้รับในระดับที่เหมาะสม แล้วก็จะทำให้การสร้างยอดสร้างใบแล้วก็สร้างลำต้นเนี่ย เจริญเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอสำหรับท่านใดที่ไม่มีปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าปุ๋ยมูลสัตว์นะครับก็แนะนำว่าหากท่านจะใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยให้ท่านใช้สูตรเสมอหรือไม่ก็สูตรที่พวกตัวหน้าประมาณไม่เกิน 20ครับตัวกลางสัก 5 หรือไม่เกิน 10ครับตัวกลางแล้วก็ตัวหลังก็ไม่เกิน 10ครับเพราะช่วงแรกในการที่จะสร้าง ลำต้นสร้างใบสร้างยอดเนี่ยครับก็เน้นว่าNPK เนี่ยให้ใส่ตัว N เยอะกว่าเพื่อนนะครับแต่ไม่ใช่เยอะจน ในขนาดของปุ๋ยยูเรียสูตร 41600 แบบนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยแนะนำเลยว่าห้ามใช้ปุ๋ยยูเรียในการที่จะให้ธาตุอาหารแก่ฝรั่งในช่วง 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนแรกในการปลูกนะเพราะว่าปุ๋ยยูเรียเนี่ยสูตร 4600 เนี่ย มีธาตุอาหาร ไนโตรเจนที่มีความเข้มข้น มากเกินกว่าที่ฝรั่งต้องการนะครับจะทำให้เวลาเราใส่ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับเวลาที่เราใส่ไปแล้วเนี่ยอาจทำให้ต้นฝรั่งเนี่ยใบแห้งแล้วก็ตายได้ในที่สุดครับตัวนี้เขาเรียกว่าอาการของการ ได้รับธาตุอาหารเกินครับตัวนี้ ก็คือถ้าจะใส่จริงๆก็ใช้สูตรเสมอนะครับ15 15 15 หรือว่า16 16 16 อันนี้ ก็ได้นะครับหรือว่า21 5 10 อะไรประมาณนี้นะครับเป็นสูตรที่ท่านสามารถหาได้ตามท้องตลาดครับแต่ถ้าจะให้ดีก็คืออย่างที่ผมแนะนำว่าให้ใช้พวกปุ๋ยอินทรีย์นะครับแล้วก็ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับจะเป็นการดีเพื่อทำให้ธาตุอาหารเนี่ยเหมาะสมกับรากของฝรั่งในช่วงแรกๆที่เขาต้องการไม่เยอะเพราะว่ารากของเขานี่ยังไม่มากแล้วก็ลำต้นแล้วก็ใบเขานี่ยังไม่เยอะก็ธาตุอาหารก็จะพอเหมาะกับฝรั่งในช่วงแรกๆที่เขาต้องการธาตุอาหารในระดับนี้ต่อมานะครับในการใส่เนี่ยเราจะขุดร่องแบบนี้ก่อนครับ ร่องรอบลำต้นแบบนี้ ครับเราจะขุดร่องนี้ประมาณสัก 10-15 เซน รอบทรงพุ่มของฝรั่งที่เราปลูก ครับ เพราะว่าในการขุดแบบนี้เราต้องการที่จะโรยปุ๋ยอินทรีย์หรือปุ๋ยมูลสัตว์นี่โรยรอบลำต้นของเขาเพื่อให้รากของฝรั่งที่ออกมาแต่ละทิศแต่ละทางนี้ได้ ธาตุอาหารในระดับที่พอเหมาะแล้วก็สามารถดูดอาหารได้ ในทุกทิศทางของต้นของเขานะครับที่รากของเขาออกมาครับ เราจะดูยังไงว่า รากของเขาถึงไหนแล้วแล้วก็ดูยังไงว่า เราต้องขุด ในระยะขนาดไหนจากโคนต้นเนี่ยออกมาเนี่ยเราสังเกตดูนะครับว่าท่านสังเกตดูใบนะครับต้นนี้ครับผมปลูกมาได้2 เดือนเนี่ยท่านสังเกตดูใบนะครับใบตัวนี้นะครับนี่เป็นลำต้นนะครับใบเขาจะออกมาช่วงนี้นะครับ ในช่วงของยอดที่สุดตรงนี้นะครับจะเป็นระยะที่รากของเขาเนี่ยออกมาถึงครับ ก็สังเกตดูง่ายว่า ถ้าทรงพุ่มของเขาเนี่ยถึงไหนนะครับทรงพุ่มก็คือว่ายอดสุดท้าย ที่ออกจากลำต้นนี่กว้างขนาดไหนก็แปลว่ารากของเขาเนี่ยก็จะถึงจุดนั้นครับเนี่ยถ้ายอดตรงอยู่ตรงนี้นะครับรากของเขาก็จะอยู่ตรงแถวนี้ที่ผมขุดเนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทรงพุ่มถึงไหนรากก็จะถึงนั่นนะครับ สำหรับในการขุดนะครับก็ให้ท่านขุดห่างจากทรงพุ่มเนี่ยสมมติว่าใบอยู่ตรงนี้ท่านก็ขุดห่างจากใบสุดท้ายของทรงพุ่มตัวนี้นะครับประมาณสัก 10-15 เซนก็ประมาณนี้นะครับหรืออาจจะชิดกันเลยก็ได้นะครับในการใช้มูลสัตว์นะครับผมแนะนำว่าในการใช้มูลสัตว์ไม่ว่าจะเป็น มูล พวกมูลค้างคาวขี้วัวขี้ควายมูลไก่มูลแพะขี้นกกระทาอะไรพวกนี้นะครับก็สามารถใช้ได้หมดแต่ว่าถ้าเป็นสวนฝรั่งนี้ผมแนะนำว่าให้ใช้พวกขี้ไก่จะเป็นการดีที่สุดเนื่องจากว่าขี้ไก่นี้จะมีธาตุอาหารที่เหมาะสมกับฝรั่งในทุกระยะเลยนะครับเพราะว่าถ้าท่านไปดูว่าธาตุอาหารต่างๆในขี้ไก่เนี่ยก็จะมีความเหมาะสมกับการใส่ฝรั่งนะครับหรือว่าจะเป็นขี้วัวก็ได้ครับในช่วงแรกเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าไม่มีขี้ไก่ก็ให้ใส่พวกขี้วัวหรือขี้นกกระทาหรือขี้หมูก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ที่มีนะครับในช่วงแรกนะครับอันนี้ในผู้ถังเนี่ยนะครับจะเป็นขี้วัวนะครับซึ่งมูลสัตว์นะครับถ้าท่านมีมูลสัตว์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้มูลสัตว์แห้งเป็นมูลสัตว์ที่ผ่านการตากแห้งมาแล้วนะครับเพราะว่าหากไม่ตากแห้งจะเป็นมูลสัตว์ที่ยังสดๆหรือว่ายังไม่ผ่านการตากแห้งมาเนี่ยนะครับเวลาเรานำมาใส่นี่รอบต้นของฝรั่งเนี่ยอาจจะเกิดความร้อนได้นะครับ ดังนั้นเมื่อเกิดความร้อนแล้วเนี่ยนะครับมูลสัตว์พวกนี้จะทำให้รากของฝรั่งเนี่ยได้รับผลกระทบทำให้ไม่โตในช่วงแรกๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตและก็ข้อควรระวังในการใช้มูลสัตว์นะครับและอย่างก็คือมูลสัตว์ที่ยังสดๆอยู่เนี่ยห้ามนำมาใส่นะเพราะว่ามูลสัตว์ที่ยังสดๆเนี่ย ยังไม่ผ่านการย่อยสลายแล้วก็ถ้าหากเรานำมาใส่นี่การย่อยสลายก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เรานำมาใส่ทำให้เกิดความร้อนพอเกิดความร้อนแล้วเนี่ยก็จะทำให้ต้นฝรั่งเนี่ยได้รับผลกระทบจากความร้อนที่เกิดการย่อยสลายของมูลสัตว์ที่ยังสดๆอยู่ครับอันนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ถ้าท่านใดที่ไม่มีมูลสัตว์ก็ให้ใช้พวกปุ๋ย อินทรีย์นะครับก็จะเป็นการดีนะครับแต่ว่าถ้าไม่มีอินทรีย์ก็ ใช้ปุ๋ยเคมีนะถ้าปุ๋ยเคมีนี่ก็ให้ใช้ไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าในช่วงของแรกๆเนี่ยถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใช้สูตรเสมอนะครับถ้าหาไม่ได้จริงๆ ถ้าหาสูตรอื่นที่เป็นสูตรใช้เฉพาะสำหรับฝรั่งเนี่ยไม่ได้จริงก็ให้ใช้สูตรเสมอนะครับ ห้ามใช้ยูเรียโดดๆนะครับ4600นี่ห้ามใช้ กับฝรั่งในช่วงแรกๆเด็ดขาดนะครับเพราะว่า หากฝรั่งได้รับธาตุอาหารเกินในช่วงแรกเนี่ย ไม่ใช่ว่าใบไหม้อย่างเดียวนะครับต้นฝรั่งอาจจะตายได้เลยนะครับหากท่านใช้ยูเรีย ปริมาณมากเกินไปนะครับโดยเฉพาะมือใหม่นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้นะครับมาดูอัตราการใช้นะครับสำหรับ มูลสัตว์เนี่ยอัตราการใช้ก็คือผมจะโรยรอบทรงพุ่มที่ผมได้ขุดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการโรยรอบทรงพุ่มเนี่ย ไม่ต้องโรยหนามากครับก็โรยบางๆในช่วงแรกนะครับโรยบางๆสักประมาณสัก 2-3 เซนหรือว่าถ้าโดยใช้กำมือเนี่ยก็ประมาณสัก 4-5 กำมือก็พอนะครับสำหรับ มูลสัตว์ที่เราจะโรยนะครับถ้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์ก็สัก 2-3 กำมือก็พอนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เขาอัดเม็ดมาแล้วเนี่ยนะครับแต่ถ้าเป็นปุ๋ยเคมีนะครับถ้าใช้สูตรเสมอเนี่ยก็ใช้ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะก็แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับในการโรยนะครับผมจะโรยแบบนี้เลยครับอันนี้ เป็นมูลสัตว์นะครับ ในการโรยผมจะโรยรอบโคนต้นเลยแบบนี้นะครับไม่ต้อง เยอะมากนะครับก็เอาพอ ระดับ 4-5 กำมือนะสำหรับปุ๋ยมูลสัตว์แล้วก็สำหรับปุ๋ยอินทรีย์ก็ประมาณสัก 3-4 กำมือก็เพียงพอแล้วนะครับโดยประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาดินกลบให้เรียบร้อย ครับหลังจากที่เราเอาดินกลบเรียบร้อยแล้วเราก็จะได้แบบนี้ เป็นอันเสร็จนะครับในการที่เราจะใส่ปุ๋ยฝรั่งในช่วงเริ่มต้นที่เราปลูกนะครับตั้งแต่ประมาณ 1 เดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราใส่มูลสัตว์หรือว่าใส่ปุ๋ยเคมีหรืออินทรีย์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะ เอาดินกลบแล้วก็เอาน้ำมาลดเพื่อให้ความชุ่มชื้นแก่ต้นฝรั่งต่อไปครับ ครับหลังจากที่เรานำน้ำมารดแล้วก็จะได้ประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการที่ เราจะใส่ปุ๋ยฝรั่งในช่วง1 เดือนครึ่งถึง2 เดือนซึ่งเป็นการใส่ปุ๋ยครั้งแรก ของการปลูกฝรั่งนะครับต่อมานะครับในกรณีที่ว่าบางท่านที่ปลูกในกระถางเนี่ยจะมีวิธีการให้ปุ๋ยหรือว่าให้ธาตุอาหารแก่ฝรั่งอย่างไรครับสำหรับการปลูกในกระถางนี่ผมก็แนะนำว่าอย่างนี้นะครับ ก็คือในการปลูกในกระถางนี่จะมีพื้นที่แคบแล้วก็ระบบรากของเขาเนี่ยก็จะออกไม่กว้างนะครับถ้าใช้พวกเข่งไม่ใหญ่หรือว่าเข่งใหญ่ก็ตามแต่ว่าระบบรากของเขานี่ก็จะถูกจำกัดอยู่ในวงแคบในการให้อาหารแก่ต้นไม้นะครับที่อยู่ในกระถางนี่โดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยให้ละลายน้ำก่อนนะครับก่อนที่จะให้ ไม่แนะนำให้ใส่โดยตรงครับแนะนำให้ใช้สูตรเสมอเนี่ยครับในการที่จะใส่เนี่ย ให้ละลายน้ำสักครึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำ10 ลิตรก่อนนะครับในช่วงแรกโดยที่ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอ
โทรศัพท์ยังไงให้แบตหมด
อัดคลิปอยู่แป๊บนึง
โอ้ย ว่าจะบอกพ่อไปสักนิดเดียวให้น้อยนี้
ไปที่ เดี๋ยวพ่อไปเดี๋ยวอัดคลิปแป๊บเดียว หรือว่าหากท่านใดมีปุ๋ยอินทรีย์แล้วก็ใช้ประมาณสัก1กำมือนะครับในการที่จะให้ปุ๋ยแก่ฝรั่งในกระถางครับอันนี้ก็เป็นอันใช้ได้ถ้าเป็นมูลสัตว์นี่ท่านจะใช้ต้องเป็นมูลสัตว์แห้งนะครับที่ผ่านการตากแห้งหรือว่าท่านเก็บไว้เป็นมูลสัตว์เก่าแล้วก็แห้งแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้เลยนะครับในอัตราประมาณสัก 1-2 กำมือต่อต้นนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับท่านก็สามารถใช้ได้เลยแต่ถ้าจะให้ดีก็คือเอาพวกขี้วัวขี้หมูขี้ไก่อะไรพวกนี้เอามาแช่น้ำก่อนนะครับแช่น้ำสัก 1-2 คืนเนี่ยก็ไม่ถึงขั้นเป็นน้ำหมักนะครับท่านก็สามารถตักน้ำเนี่ยมารดต้นไม้ได้เลยนะครับโดยที่ต้องมีการเจือจางก่อนครับถ้าน้ำที่เรา หมักมูลสัตว์ไปแล้วเนี่ยครับประมาณ1 ลิตรเนี่ยเราก็เจือจางสักน้ำเปล่ากับน้ำเปล่าสัก5 ลิตรนะครับอันนี้ก็ใช้ได้ เพื่อให้ต้นไม้เนี่ยมีธาตุอาหารที่พอเหมาะในการที่จะเจริญเติบโต ในการให้ปุ๋ยหรือว่าให้มูลสัตว์ ปุ๋ยอินทรีย์เคมี แล้วก็พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักอะไรพวกนี้นะครับ ในการให้ปุ๋ยฝรั่งเนี่ยถ้าจะให้ดีเนี่ยให้ท่านให้เดือนละ1ครั้งนะครับทำไมผมถึงบอกว่าต้องให้เดือนละ1ครั้งเนื่องจากว่าถ้าเราให้น้อยๆแต่ให้บ่อยเนี่ยฝรั่งเนี่ยก็จะได้รับอาหารอยู่เรื่อยๆนะครับทำให้อัตราการเติบโตของเขาแล้วก็การสร้างยอดสร้างใบนี่ เติบโตได้ดีและสม่ำเสมอ มากกว่าการที่เราใช้ให้2-3 เดือนครั้ง ก็จะมีอัตราการเติบโตที่แตกต่างกันครับเท่าที่ผมสังเกตดูแล้วก็มีนักวิชาการที่ท่านเคยพูดไว้นะครับ ก็คือถ้าเป็นต้นไม้เนี่ยใส่น้อยแต่ใส่บ่อยๆ ต้นไม้จะเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็อัตราการเติบโตก็จะสม่ำเสมอ อันนี้ผมพิสูจน์มาแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงครับ ดีกว่าที่เรา นานๆครั้งใส่แล้วก็ใส่ในปริมาณเยอะนะบางครั้งบางทีเนี่ยถ้าเรานานๆครั้งใส่เนี่ย3 เดือนใส่ทีเนี่ยนะครับอาจจะทำให้ต้นฝรั่งหรือว่าต้นไม้ชนิดอื่นเนี่ยได้รับปริมาณธาตุอาหารที่มากเกินไป ทำให้ต้นฝรั่งเนี่ยอาจตายได้นะครับ อันนี้ก็เป็น เทคนิคหนึ่งนะครับที่นำมาเล่าสู่พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ผู้สนใจการเกษตร ได้รับฟังกันในวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากท่านใดมีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงร่ำรวยมีเงินทองทุกท่านทุกคนคลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ